โดยเฉพาะวันพระใหญ่นี่นะจ๊ะ เป็นวันหยุดทำการในยมโลกนะ ในยมโลก ที่ตอนเป็นมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต ผิดกฎแห่งกรรม ห้าข้อเป็นต้น นั่นนะจ๊ะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในการพูดปด ดื่มสุราเมลัย เล่นการพนันอบายมุขต่างๆเป็นต้นเหล่านั้นนะ แล้วเราไม่รู้ว่า มันผิดด้วยหรือ ในเมื่อเงินฉันมือฉัน ปากฉันหรืออะไรของฉันทั้งนั้นเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนใครไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแต่มันผิดด้วยหรือ มันไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่ามันไปผิดกฎแห่งกรรม แล้วใครออกกฎนี้ล่ะ เออนี่สิ เราต้องมาศึกษากันนี่นะจ๊ะ แต่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังจากท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ย บรรลุธรรมแล้วท่านก็มีรู้มีญาณทัศนะ ไม่มีประมาณที่ไปเห็นภพภูมิอะไรต่างๆเหล่านั้น เห็นตลอดนิพพานภพสามโลกันอะไรต่างๆเหล่านี้ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยจุตูปปาตญาณ รู้การเวียนว่ายตายเกิดเหล่านี้ ของพระองค์ของพระองค์เอง จากบุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกระลึกชาติหนหลังได้ แล้วก็เห็นของผู้อื่น เห็น นรกสวรรค์เป็นของกลางเนี่ย ซึ่งใครๆก็ ไปได้ ไปอยู่ได้ทั้งนั้น ไม่ว่านรกหรือสวรรค์หรือที่พรหมหรืออรูปพรหมอะไรต่างๆไปได้ทั้งนั้นเพราะเป็นของกลางๆเห็นแล้วท่าน สงสาร มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ไม่อยากให้ไปอยู่ตรงนั้น ถ้าไปเห็นไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเพราะฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดปด ดื่มสุราเมลัย อบายมุขอะไรต่างๆเป็นต้นอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็สงสาร จึงมาบอกว่าอย่า หรือพึงเว้นจากการฆ่าสัตว์ พึงเว้นจากการลักทรัพย์พึงเว้นจาก การประพฤติผิดในกามพึงเว้นจากการพูดปด ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ พึงเว้นจากการดื่มน้ำเมา พึงเว้นจากการพนันอบายมุขต่างๆ เที่ยวกลางคืนเป็นต้นเหล่านั้น พระถ้าเธอไม่เว้น ก็ลงไปตรงนั้น ทั้งหมดไอ้พึงเว้นนี่คือ ศีลนั่นแหละ นี่พึงเว้นจากนี่ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธแต่สำหรับทุกๆคนในโลก แต่ที่ใช้คำว่าชาวพุทธก่อนเพราะว่าพุทธะแปลว่า ผู้รู้ รู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตอย่างเนี้ยรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในภพภูมิในเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ใครสมัครใจมาเป็นสมาชิกนี้ที่เรียกว่าศาสนิก ตรงนี้ก็เรียกว่าชาวพุทธ ตรงนี้นะจ๊ะ พึงทำอย่างนี้คือเว้นจาก นี่ก็มีห้าข้อเป็นต้น อย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้ไงแล้วก็อบายมุขต่างหาก เพราะนั้นเมื่อเราเป็นชาวพุทธเราพึงเว้นเพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อใครพระเจ้าจะไม่ได้ออกกฎเกณฑ์แต่ด้วยมหากรุณาสงสารน่ะ กลัวจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ จึงมาบอก อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นพระสาวกของพระองค์ท่าน ฟังคำสอนจากท่านซึ่งเป็นพระบรมครูเป็นครูสอนนักเรียนน่ะ เราก็ต้องทำตามท่านเพื่อ ตัวของเราเองนี่นะจ๊ะ